อ่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่นี้พี่ขอครับ
ในคลิปวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะมารีวิวเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการมาพูดถึงรองเท้าและ
อย่าเรียกว่ารีวิวเลยวันนี้เราไม่มีอะไรมารีวิวทั้งนั้น
ใช่
ใช่แล้วเรามาทำอะไร
เรามาทำคลิปแกะกล่องรองเท้านะครับ รุ่นพิเศษของ Nike นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากจะรู้เหมือนกันว่า เอ๊ะไอรุ่นนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่มันต่างจากรุ่นปกติยังไง
นอกเหนือจากราคา
ใช่ครับ
<laughs> นั่นแหละ
เห็นราคาแล้วโอ้ มีแค่สีหรือเปล่า
ใช้ได้ก่อนอื่นก่อนเข้าเรื่องนะครับก็รบกวนนะครับทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของพวกเราด้วยครับ
ครับมาติดตามกันเยอะนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการที่จะทำคอนเทนต์กันต่อนะครับ
ครับผม
โอเคทีนี้เรามาเริ่มนะครับ
โอเค
Unbox นะครับรองเท้ารุ่นพิเศษของ Nike ซึ่งผมใบ้ว่าเป็นตัวท็อปกันเลยนะครับ
และคู่ที่เราจะเอามา Unbox นะครับคือ นี่ครับ alphafly next% Eliud Kipchoge Edition ครับก่อนอื่นเลยตะกี้ที่บอกว่ามันเป็นตัว Special Edition คือมันเป็น Edition สำหรับ fanboy ของนักวิ่งที่ชื่อ Eliud Kipchoge ก็อยากเล่าคร่าวๆก่อนว่า Kipchoge เขาสำคัญยังไงทำไมถึงต้องมีรองเท้าเป็น Edition ของตัวเองขนาดนี้
ทำไมแบบ Nike ต้องถึงลงทุนทำรองเท้ารุ่นพิเศษสำหรับ Eliud Kipchoge เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
โอเคคิปโชเก้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นนักวิ่งที่ได้รับถ้าทุกวันนี้เนี่ยน่าจะถือว่าเป็นนักวิ่งมาราธอนที่ อันดับ ต้นของโลกแล้วล่ะอันดับหนึ่ง
ถึงแม้ว่าสถิติล่าสุดที่ลอนดอนจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าเขาก็ยังถูกให้การเคารพนะครับแล้วก็ไม่ใช่ให้การเคารพดูจริงจังมากไป
ใช่ใช่ ได้รับ
ได้รับการยอมรับได้รับการยอมรับนะว่าเป็นแบบนักวิ่งอันดับต้นๆของโลกนะครับตอนนี้นะครับ
นับถือ โอเคทำไมเขาถึงได้รับการยอมรับก็คือต้องบอกก่อน ว่าทุกวันนี้ มาราธอน record เวลาที่แบบนักวิ่งระดับต้นๆของโลกเขาวิ่งกันเนี่ย สถิติมันก็จะอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงกว่า
ใช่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 
มันก็เลยเกิดคำพูดคำหนึ่งขึ้นมาจากใครสักคน
อืม
บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่มีทางที่จะสามารถวิ่งมาราธอนได้ต่ำกว่า2ชั่วโมง
อืม
ถ้ามีมนุษย์คนใดคนหนึ่งวิ่งได้ต่ำกว่า2ชั่วโมงเนี่ย คนนั้นน่ะรับรองว่าตายแน่นอน
อืม ซึ่งเราได้พิสูจน์มาแล้วใช่ไหมครับ
ปีที่แล้ว 2019 ที่เวียนนาประเทศออสเตรีย
ครับ ครับ
นะครับมีโครงการชื่อ ENEOS 159 Challenge
ครับ
นำโดยนักวิ่งที่ชื่อเอเลียดคิปโชเก้ครับ จากเป็นนักวิ่งจากค่ายของ Nike
ครับ
สามารถทำลายสถิติมาราธอนต่ำกว่า2ชั่วโมงลงได้โดยใช้เวลาไปที่1ชั่วโมง59นาทีกับ40วินาที
ซึ่งถือเป็น
สถิติโลกที่ไม่เป็นทางการ
อืมอืมอืม
เพราะต้องบอกก่อนว่าไอโครงการเนี้ยที่เรามาเนี่ย มันไม่ได้เป็นโครงการที่เรียกว่าอะไรดี
ไม่ได้เหมือนการแข่ง
มันไม่ได้เป็นการแข่งไม่ได้ถูกต้องตามกติกาสากลของสหพันธ์สมาคมกีฬานานาชาติ
ครับ
แต่ก็ เป็นก็ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญนะที่แบบมีมนุษย์คนหนึ่งสามารถวิ่งได้ต่ำกว่า2ชั่วโมง
ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มานะครับแล้วก็ทำให้รองเท้านะครับที่เขาใส่ในวันนั้นนะครับที่เขาทำลายสถิติได้ก่อน2ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าจดจำนะครับสิ่งที่ประทับใจหลายๆคนก็คือร้องไห้ตามนะครับแล้วก็ Nike เองเนี่ยก็พยายามที่จะ สร้างนะครับสิ่งที่เป็นทำให้สิ่งที่ทำให้คนได้จดจำถึงวันนั้นนะครับก็คือ
มาเป็นรองเท้าตัวนี้ครับที่อยู่ในกล่อง่ในวันนี้ที่เราจะเอามา
ใช
unbox กันเฮ้ยจริงๆผมพูดจริงๆนะวันที่เห็นรองเท้าคู่เนี้ยวางขายอ่ะ
ครับ
คือต้องบอกว่าวันที่คิปโชเก้วิ่งต่ำกว่า2ชั่วโมงเนี่ยโหผมซาบซึ้งมาก
ครับ
พอเห็นวันที่คู่นี้วางขายนี่ผมร้องไห้เลยนะ
เพราะอะไรครับ
แพง ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็น alphafly next% เนี่ยรุ่นปกติราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ 9,400 ป่ะ
ประมาณ 9,400 นะครับซึ่งก็ถือว่าแพงที่สุดใน
ของรองเท้าวิ่ง Nike แล้วล่ะ
รองเท้าวิ่ง คือเทียบกับทุกยี่ห้อแล้วผมว่า
ของ น่าจะแพงสุดละ
ก็คือแพงสุดนะ
แล้วคู่นี้คุณโดนมาเท่าไหร่
คู่นี้เนี่ยเฮ้ยอย่าจะเรียกคุณเดี๋ยวเขารู้หมดว่ากูซื้อ <laughs> เอาเป็นว่ารุ่นนี้นะครับ ราคาสูงกว่าปกตินะครับประมาณ 10% นะครับก็คือปกติ 9,400 เนาะรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 10,800 นะครับ อ่ะ
งั้นเดี๋ยวมาเปิดกล่องดูดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง
โอเคครับ
อย่างแรกนะครับที่เจอนะครับจะเป็นถุงผ้านะครับสำหรับใส่รองเท้า นะครับ นี่หน้าตาแบบนี้
ซึ่งอันนี้จะ
มีคำว่า
ต่างจาก ปกตินะครับ
Air Zoom คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็น Nike รองเท้า Racing ของ Nike อะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันก็จะแถมถุงผ้ามาด้วยแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมันจะมีเฉพาะตัวท็อปซึ่ง ตัวท็อปตอนนี้ก็มี alphafly ถ้าเป็นรุ่นปกติถุงผ้าก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น alphafly สีไหนเนี่ยมันก็จะแถมถุงผ้าหน้าตาแบบนี้แหละแต่ตัวที่เป็น Kipchoge Edition ครับก็จะเห็นว่า มีการเพิ่มไฮไลท์สีชมพูนะครับบริเวณขอบ
คือสีนี้เป็นสีที่เขาใส่ในวันนั้นนะครับสีขาวตัดกับสีชมพูนะครับตรงส้นนะครับ
ครับซึ่งก็เป็นสีของรองเท้าเช่นกันนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นชิ้นแรกที่เราจะเจอเนาะถุงผ้า นะครับแล้วกระดาษที่หุ้มนะครับก็จะมีเขียนว่า Air Zoom นะครับแล้วก็โลโก้ Nike นะครับ ติดมาเนาะ เก็บมาแป๊บ คุณก็จะพบกับ alphafly next% Kipchoge Edition นะครับสองข้างวางอยู่ในกล่องอย่างสวยงามนะครับ ต้องบอกว่าสองข้างนี่ detail ก็ไม่เหมือนกันด้วย
ครับเป็นยังไงบ้างครับรายละเอียด
งั้นเริ่มจากฝั่ง
ที่มันพิเศษ
ข้างขวาก่อนนะครับ อันนี้จะไม่พูดถึงตัวสเปคมากนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าคือ Next ไอ alphafly next% เนี่ยมันเปิดตัวมาสักพักแล้วเนาะตัวพวกรีวิวรองเท้ามันก็มีค่อนข้างเยอะละที่พูดถึงเรื่องสเปค อันนี้จะพูดเฉพาะ จุดเด่นละกันของตัว Kipchoge Edition นะครับ ข้างขวานะครับของรองเท้านะครับ ด้านหลังก็จะมี ตรงส้นเท้าจะเขียนว่า EK นะครับ เป็นชื่อย่อนะครับ ก็มาจาก Eliud Kipchoge นะครับ ผมเจ้าของรองเท้าคู่นี้ นะครับ ส่วนตรงลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ นี่ครับ Nike Air Zoom Alphafly Next Percent นะครับ โอเค แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็น Insole ครับ อันนี้ก็จะลงเวลาที่คิปโชเก้นะครับ สามารถ ทำลายสถิติมาราธอนที่ 2 ชั่วโมงได้นะครับ ก็จะเป็นเวลาที่เขาจบในการวิ่ง Ineos 159 นะครับ คือเวลา 1 ชั่วโมง 59 นาทีกับ 40 วินาทีนะครับผม โอเค จุดที่แตกต่างจาก alphafly รุ่นปกติอีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านข้างรองเท้าครับ จะเห็นว่าแบบมีไฮไลท์แถบเป็นสีชมพู คือต้องบอกว่าคู่สีเนี้ยเป็นคู่สีที่คิปโชเก้เนี่ย ใส่จริงในวันที่เขาทำลายสถิติ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวหนังสือ ถ้าคุณมองครับก็จะเขียนว่า Engineer to the exact specification of Eliud Kipchoge คือคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อสเปคสำหรับ Eliud Kipchoge โดยเฉพาะ
มีความแบบพิเศษมากนะครับ
story มัน พิเศษมากพิเศษมาก
อ่ะ
อ่ะโอเค อันนี้ข้างขวาประมาณนี้
ข้างซ้ายครับข้างซ้าย
ข้างซ้ายครับ ข้างซ้ายก็จะคล้ายๆกันครับ แต่ตรงบริเวณส้นเท้านะครับ ก็จะลงเป็นเวลาแทนนะครับ
อืม
1ชั่วโมง59นาทีกับ 40 วินาทีนะครับ แล้วก็ตรงที่เป็น insole นะครับพื้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นตัวอักษร EK ตัวใหญ่ นะครับ มาจากชื่อย่อของคิปโชเก้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีชื่อของคิปโชเก้อยู่ตรงบริเวณลิ้นรองเท้า นะครับเอเลียตนะครับผม
อืม
โอเค ด้านข้างตรงนี้ก็เหมือนกัน
อืม
นะครับ
โอเคอันนี้น่าจะเป็นรายละเอียดที่มีความแตกต่างจาก alphafly ปกติ
ใช่ รุ่นปกติก็จะไม่มี detail ตรงนี้
ครับเดี๋ยวลองเอามา
ติดมา
อยู่ข้างๆกันนะ ตั้ง
งั้นอันนี้ผมขออนุญาต เอาออกมาวางเนาะแล้วเดี๋ยว ลองเทียบดูกับรุ่นปกติ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นปกตินะครับ
สีนี้เพิ่งออกด้วยนะครับสีส้มนะครับ
Bright Mango เนาะ เริ่มเนี่ยถ้าเป็นรุ่นปกติครับ ตัวที่เป็นบริเวณลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะเขียนแค่ชื่อรุ่นเนาะไม่ว่าจะเป็นฝั่งข้างซ้ายหรือข้างขวา อันนี้เขียนเหมือนกันเลย
อืม
แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ที่เป็นส้นเท้า อันนี้ก็จะแบบไม่ได้มีอะไร ถ้าเทียบกับตัวที่เป็น EK Edition เนาะก็จะแบบ มีเวลาลงไว้
อืม
แล้วก็ ตะกี้มีอะไรนะ ตรงนี้เนาะที่บอกว่าอันนี้มันจะเขียนเอาไว้ว่า มีการเหมือนกับ มีการวัด performance จากใน lab นะครับ แล้วก็ให้ อะไรอะให้มีประสิทธิภาพสำหรับworld class runner ในการใช้วิ่งมาราธอนเนาะ ก็ประมาณนี้
ไม่ได้มีการระบุชื่อลงไปเฉพาะเจาะจงนะครับ โอเคข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไร เป็นโลโก้ Nike แล้วเขียนว่า just do it ซึ่งเป็นสโลแกนเขา ประมาณนี้
โอเคครับเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่ารายละเอียดของ Special Edition นะครับของ alphafly เนี่ยรุ่น EK เนี่ยมันต่างจากรุ่นปกติยังไง จริงๆมันมีคลิปรีวิวการใช้งานค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราต้องการที่จะมา unbox เพื่อให้เห็นว่าเอ๊ะมันมีรุ่นตัว Eliud Kipchoge ออกมาขายเนี่ยซึ่งเป็น Special Edition เนี่ยมันต่างจากปกติยังไงนะครับก็อยากที่จะมาฝากให้ทุกคนเนี่ยมาเห็นรายละเอียดกันนะครับเผื่อว่าจะไปตามหาซื้อกันต่อนะครับเพราะว่าเข้าไทยมาทีนึงแล้วหมดไปแล้วนะครับแต่เข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าจะมีอีกหรือเปล่า
เผื่อโบจะ resell หรือเปล่า
ใช่ครับอาจจะต้อง resell <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วผมต้องบอกว่าถ้าคนที่อินกับเรื่องของ story ของไอตัวการทำลายสถิติโลกใน2ชั่วโมงมากๆเนี่ยแล้วก็
อืม
จินตนาการแล้วกันจินตนาการว่าเราเป็นแบบคิปโชเก้วิ่งอยู่ในวันจริงอะไรผมว่ามัน
อืมอืม
ใส่แล้วมันรู้สึกแบบเหมือนได้เติมเต็มอะเนาะรู้สึกแบบภูมิใจรู้สึกแบบโหนี่เราเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์มนุษยชาตินะครับนี่เล่นใหญ่มากนะครับ
ใช่ อืมอ่ะสรุปคู่นี้ ควรซื้อไหมครับ
ผมว่า
ในความเห็นโบ
ถ้า มีคนถ้าเรามีแผนที่จะซื้อ alphafly อยู่แล้วนะครับและเป็นคนที่ค่อนข้างอิน กับเรื่องราวอะไรแบบเนี้ยนะเรื่องของศักยภาพของมนุษย์เรื่องของสิ่งที่คนคนนึงเคยทำลายสถิติโลกได้นะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบ Nike พยายามที่จะสร้างนะครับ
อืม
story นะครับให้ทุกคนเนี่ยเฮ้ยได้เห็นว่าจริงๆเนี่ยมนุษย์เราทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดนะครับ
อืม
ถ้าจะซื้อ alphafly อยู่แล้ว และอินกับเรื่องแบบนี้ผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบตอบโจทย์มากๆนะครับ
อืม
แต่ว่ามันก็จะแลกมากับราคาที่สูงขึ้นกว่าปกตินิดนึงนะครับ
อืม สำหรับผมมองว่าถ้าคุณต้องการรองเท้าคู่หนึ่งเพื่อเอาไปแบบ จบมาราธอนใส่วิ่งแข่งใส่วิ่งเร็ว
อืม อืม
โดยที่แบบ ไม่ได้แบบต้องการ story อะไรมากอะผมว่าซื้อรุ่นธรรมดาดีกว่าถ้าอยากได้
ครับ อืม
alphafly next% นะซื้อรุ่นธรรมดาดีกว่า
อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ติดตามวงการวิ่งติดตามเรื่องของนักวิ่งเรื่องของ อย่างที่โบบอก การทะลุขีดจำกัดของมนุษย์เรื่องของประวัติศาสตร์ ของการวิ่ง
อืม
คู่นี้ก็เป็น ของที่น่าสะสมชิ้นหนึ่ง
ใช่
ของนักวิ่งนะ
ผมว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจอ่ะยิ่งถ้าคนที่แบบสนใจเรื่องนี้ติดตามเรื่องนี้นะครับ
ใช่ใช่
เหมือนเป็นของสะสมนะครับ
ใช่
ผมยังไม่ค่อยอยากจะใส่วิ่งเลยที่จริงที่ไม่ได้รีวิวสัมผัสในการใส่เพราะว่าเสียดายนะครับ
เนี่ยแหละข้อเสียข้อเดียวคือได้มาไม่กล้าใส่
หลายๆคนอาจจะลองใช้วิ่งไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ตัว Channel เราเองก็ยังไม่ได้มีคลิปรีวิวเพราะว่าเสียดายไม่กล้าใส่นะครับ
ใช่ครับ ครับเอาไว้สะสมดีกว่าเนาะ
ครับ โอเค
อ่ะโอเค EP นี้น่าจะจบประมาณนี้
ครับก็อย่าลืม หาซื้อกันได้นะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับทาง Channel คู่นี้พี่ขอเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube แล้วก็
ก็ YouTube
แล้วช่วงนี้งานวิ่งเข้าใจว่ามันเริ่มกลับมาเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมีงานบางแสน42บางแสน 21หรือว่าจอมบึงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าก็จะเป็นช่วงที่หลายๆคนอาจจะเริ่มกลับมาหารองเท้าวิ่งตัวท็อปตัวดีๆสักคู่หนึ่งนะครับยิ่งช่วงนี้มีมาตรการช่วยเรื่องภาษีด้วยนะครับก็
อ่ะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหน่าจะช็อปกันกระจายนะครับปลายปี
ช่วยกันประหยัดช่วยชาติด้วยการซื้อรองเท้า
โอเค
<laughs> อ่ะโอเคเอ้ยถ้าใครลงบางแสน21นะครับถ้าเจอพวกเราก็ทักกันด้วยแล้วกันเนาะ
เห็นหน้าเห็นตาก็ทักทายกันได้นะครับเจอกันที่บางแสน21นะครับ
ครับ ครับผมถ้าเจอนะครับก็พวกเราน่าจะอยู่บล็อกท้ายๆหน่อย วิ่งเอาชิลวิ่งเอาชิล
ครับเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายแบบเขาเรียกอะไรเป็นคอนเทนต์แบบพิเศษนะครับสำหรับงานบางแสน21นะครับ
ถูกต้อง โอเคก็วันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับการ Unbox alphafly next% Eliud Kipchoge Edition นะครับผม
ครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับตอนหน้าเราจะมากับรองเท้ารุ่นเก่านะครับแต่ว่าผมว่ามันยังดูแบบเท่ดูคลาสสิก
ครับ โอเค
สำหรับสายแบบขาแรงที่ชอบรองเท้าพื้นบางๆนะครับของค่ายหนึ่ง
ครับ ครับ ASICS
อ้าว บอกไปแล้วดีกว่า
ออกไปแล้ว โอเค
ใครสนใจ ASICS พื้นบางนะครับราคาถูกด้วยช่วงนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันในครั้งต่อไป EP หน้านะครับ
EP หน้าครับผม สำหรับ EP นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ